งอม ไอ้พ่อ วันนี้วันเกิดหนูเหรอ ทำไมผมตื่นมาแล้วผมเห็นเค้กด้วยอะ ใช่แล้วลูก วันนี้วันเกิดลูกเองนะ ลูกกินให้อร่อยเลย เดี๋ยวนะ ก่อนที่ลูกจะกินลูกต้องเป่าเค้กก่อน หนูพิการทางสมองไม่พอหนูเป่าเค้กไม่เป็น เอาไอ้ลูกนี่ เอ็งเป่าเค้กไม่เป็นเหรอเนี่ย โตเท่างัวแล้วเอ็งยังเป่าเค้กไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่เป่านะพ่อเอา ไม่เป่านะพ่อผมมากินเลย เออไม่เป่าก็ไม่เป่างั้นเอ็งโตมาอย่าให้เป่าเค้กคนอื่นล่ะ เอาพ่อ วันนี้เนี่ย ลงวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมพ่อ ผมอ่ะสามารถไปเล่นกับเพื่อนได้ แต่ลูกไม่มีเพื่อน อ้าว ถ้าผมไม่มีเพื่อน แต่ผมก็ต่อยหน้าพ่อได้ เอามาดิมาดิเอาป่ะกินเค้กก่อนมา แกเอาไปเอาเค้กกินงับ ว้าวเค้กเนี่ย มันรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย ก็เนี่ยมันรสสตรอเบอรี่นะลูก ลูกพ่อมีอะไรจะเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยมันคือของขวัญนะลูก อะไรอะพ่อ ของขวัญนี้ลูกต้องชอบมากๆเนี่ยมันก็คือ ของขวัญไงล่ะลูก อ้ายพ่อกล่องใหญ่ใช่ไหมเลย วันนี้ มันคือวันที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจออ้าวพ่อผมกระดูกหักเรียบร้อยพ่ออะไรเนี่ยกล่องโคตรใหญ่เลยพ่อ แล้วในนี้จะมีอะไรลองแกะดูสิ โอเคพ่อเอ้ยไม่แกะไงดิพ่อพ่อมัดแน่นเกินไปอ่ะ พ่อไม่ได้มัด ใครมัดล่ะ ก็ ลูกไงลูกตอนลูกหลับลูกละเมอมัดเองแล้วลูกก็เอาของใส่ในนั้น อ้าวเหรอหนูฝันอยู่นะว่าหนู ห่อของขวัญอยู่ ลองเปิดดูดิลูก เปิดเลยลูกเปิดเลยพ่อ มันไม่เปิดให้อะพ่อบุ้ม พ่อพ่อว้าวเนี่ยพ่อของเล่นของผมโคตรไปยาอาเลยว่ะพ่อ ว้าวทำไม่ได้พ่อ ฮะอะไรนะ อะไรนะ ของเล่นสเปงอะไรวะเนี่ยมีแต่เสียงโบ โบ โบพ่ออะไรมาให้หนูเนี่ย ก็นี่ไงลูกมันคือ ของเล่นตอนที่ลูกว่างลูกก็ไปเล่นดิเดี๋ยวนึงนะพ่อผมขอฉีดยาคุมก่อนผมโดนหมากัดครับพ่อ เอ้าหมาตัวไหนกัดลูกอ่ะก็พ่อกัดผม เอ้า บักกะหนีไหม เออไม่เป็นไรพ่อผมก็ชอบอยู่นะพ่อมีเสียงด้วยดูดิ ว่าไปพ่อของขวัญนี้ไปได้ไงเนี่ยเราอยู่แบบตั้งไกลแบบไม่มีเมืองแถวๆนี้เลยนะพ่อว้าวอันไกลพ้นแล้วปีก่อนพ่อก็ซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ผมเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ต่อไปพ่อมาซื้ออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยพ่อ แล้วของเล่นเนี่ยมันทำได้แค่นี้ใช่ไหม ใช่แล้วลูกมันทำได้แค่นี้แหละก็พ่อ เห็นลูกเป็นแค่เด็กอะเล่นของแค่นี้คงสนุกแล้วล่ะ อ้าวก็นี่ไงอะพ่อผมเองก็เล่นของเป็นนะอ้าวพ่อผมก็ดูหักแล้วอะสียาคมเลยลูกเดี๋ยวพิษสุนัขบ้า เอาละลูกสีเลยจ้า โอ้พ่อแล้วทำไมผมต้องสีแก้ยาสุนัขบ้าด้วยเนี่ยเอาก็ลูกโดนหมากัดไงเอาของขวัญไปเลยเอาไปเล่นเลยนะลูก โอเคพ่อแต่ผมรำคาญเสียงมันหรอพ่อพ่ออย่าแตะมันได้เปล่าพ่อแตะแล้วมันมีเสียงบัวบัวบัวมันคือสปริงใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใครมันเป็นคนสร้างของเล่นนี้มาวะพ่อ โคตรน่าเบื่อเลยโคตรอึ่งอ่างด้วย อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งนั่นเนี่ย นี่คือเสียงอึ่งอ่างนะพ่อ โอ้พ่อเข้าใจนะถึงมันจะเป็นเสียงอึ่งอ่างแต่ พ่อก็ ตอนเด็กพ่อก็ติดมันอยู่นั่นแหละที่จริงพ่อไม่ได้ซื้อมาหรอกแม่พ่อนี่แหละซื้อมาให้เพราะตอนพ่อเป็นเด็กๆเนี่ย แม่ ของพ่อพาพ่อไปซื้อไอ้นี่มาแล้วก็พ่อซื้อมาแล้วลูกเวลาผ่านไปพ่อก็ไม่เล่นพ่อก็เลยเอามาให้หนูนี่แหละ อ้าวเหรอพ่อ งั้นนะ หนูไม่เอาเลยเปล่าเฮ้ยลูกต้องเอาสินี่มันของเล่นสืบตระกูลเราเลยนะ แต่ดูดิมันหน้าตาเปียกพิลึกมากเลยอ่ะโอ้โหแถมมันเก่าแล้วเนี่ยก็มันหน้าตาเหมือนเค้กไงล่ะก็เค้กที่ลูกกินไป มันไม่เหมือนเค้กที่ผมกินไปมันคือสตรอเบอรี่ส่วนนี่อะไรเค้กเรนโบว์ พ่อผมไม่เข้าใจทำไมมันเป็นแบบเนี้ยโอ้ก็เอาไปเถอะ แล้วลูกเนี่ยรู้ไหมว่าบ้านเราเนี่ยจนมากเลยนะดูดิ มีแค่เนี้ยเอง โหมีที่ออกกำลังกายเห็นแล้วก็มีของเก่าแก่ที่บ้านเราสะสมมาเส้นเฮลิคอปเตอร์ลูกที่ดับเพลิงแล้วก็ฟักทองแล้วก็ห้องใต้ดินที่มันโอเคไม่ใช่ห้องใต้ดินหรอกลูก เอ้ยแต่พ่อครับหลอดไฟนี้เปิดได้หรือเปล่าอะไรเดี๋ยวโอ้เปิดได้สิลูกโอ้ พ่อครับผมแสบตา พ่อ เอาพ่อปิดก็ได้ลูกพ่อปิดไม่ได้พ่อปิดได้แล้วลูกพ่อก็แสบตาเหมือนกันแล้วหลอดนี้ล่ะพ่อมันใช้งานได้ไหม อ้าวพ่อแสบตาลูกปิดสิ ผมก็แสบพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ ผมขอขยี้ตาก่อนพ่อ ผมแสบตาสุดๆไปเลย เอ้ยพ่อแขนผมสั้น ผมขยี้ตาไม่ได้พ่อ พ่อขยี้ให้หน่อยสิ โอเคลูก เดี๋ยวพ่อขยี้ให้ เอานี่มาขยี้ นี่ นี่ ขยี้ตาให้ ขยี้ตาให้ลูกพ่อ พ่อครับ เลือด เลือด ผมกลัวเลือด เลือดอยู่ที่ของเล่น พ่อต้องเข้าใจนะลูก เพราะว่าพ่อเนี่ย คือซื้อของเล่นนี่มาในราคา 20 บาทนะลูก มันราคาตั้ง 20 บาทเนี่ย โห แต่ก่อนเนี่ย ทุกอย่างมัน 15 สตางค์ ตลบหมดเลยนะลูก 20 บาทน่ะถือว่าโคตรแพงเลยนะลูก เพราะว่าแต่ก่อนนี่โคตรยากจนเลย เศรษฐกิจไม่ดีนะลูก โอ้ พ่อครับ ของเล่นนี้มันก็น่ารักอยู่นะ แต่ผมเกลียดเสียงมันนะพ่อ ผมเกลียดเสียงมัน ผมเผาทิ้งได้ไหม เฮ้ยลูก อย่าเผามาแถมนะ อย่าเผามาแถมลูก ผมจะเผามันแถมพ่อ อย่าห้ามผม ผมจะเผามันแถม นี่มันของเล่นสืบตระกูลเราเลยนะ ลูกของพ่อเนี่ยชอบกินมันมาก อ้าว ลูกทุเรศ เอ็งทำบ้าอะไรวะเนี่ย อุจิปาริมา ไอ้ลูกทุเรศเลย จบคลิปไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่คนดูมาตอนจบด้วยนะครับ เอ้ย ขอบคุณที่คุณดูมาถึงตอนจบคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วคลิปเนี่ย ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์ก็คือ บ๊ายบาย